สวัสดีครับพบกับคุณหลิงนะครับนักวิเคราะห์ตัว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงตัวศรีตรังโกลฟส์เป็นหลักละกันนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมามีการประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยมีประเด็นอะไรใหม่ๆไหมแล้วก็อาจจะพูดถึงทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบละกันนะครับก็เมื่อวานนี้มีโทนการประชุมเป็นยังไงบ้างครับและผู้บริหารเขาตอบเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะโทนการประชุมก็ค่อนข้างเป็นบวกนะคะ ตัวหลักๆที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือตัวของ average selling price หรือว่าราคาขายถุงมือยางต่อชิ้นนะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นใน คิว สาม ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q เป็นอย่างต่ำ แล้วก็ คิว สี่ ก็โตต่ออีกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะซึ่งในส่วนนี้เองก็คือเรียกว่าเหนือความคาดหมาย เพราะว่าที่เราทำเอาไว้ก็เติบโตแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q เท่านั้นเอง
อืม
ส่วนในเรื่องของ volume หลายคนกังวลว่าล็อก volume ยาวไปจนถึงกลางปลายปีหน้าแล้วสำหรับตัวของถุงมือยางธรรมชาติแล้วก็ถุงมือยางไนไตรเนี่ย
ครับ
ไปจนถึงกลางปี สองสิบสอง เรียบร้อยแล้ว
อืม
แบบนี้ลูกค้าสามารถ cancel order ได้หรือเปล่าก็มีคนถามในที่ประชุมนะคะ ซึ่งตัวของบริษัทเองก็คือ confirm ว่าตัวสำหรับลูกค้ารายใหม่ที่แบบต้องการมาจองเนี่ยก็คือต้องวางเงินมาจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนลูกค้ารายเดิมแบบรายเล็กๆหรือรายกลางๆเนี่ยก็คือจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนรายใหญ่ๆที่ทำมาค้าขายกันแบบหลายๆปีมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือไม่ต้องวางมัดจำอะไร
ครับ
อืมก็ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่โดยรวมๆถือว่าคือเขาค่อนข้างเชื่อใจคู่ค้าที่เป็นรายใหญ่ของเขาอยู่แล้ว
อืม อืม
อืมก็ถ้าเกิดว่าลูกค้ารายใหม่ผิดผิดนัดก็เขาก็มีเงินมัดจำที่สามารถริบได้ค่ะ
อืม โอเคงั้นนี่ขอไปช้าๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลขออกก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยเอาเอาเรื่องของอุตสาหกรรมก่อนว่าตัวเลขเนี่ยเราพอรู้ละนะก็คือ
อืม อืม
หนึ่งเลยเนี่ยคือตอนนี้เราแบ่งออกเป็นว่าคือออเดอร์ล็อกกับราคาล็อก นะครับอ่ะราคาเนี่ยล็อกถึง
ใช่ ราคาล็อกถึงณตอนนี้ของศรีตรังโกลฟส์เองเนี่ยล็อกถึง
อ่า
คิว หนึ่ง บางส่วนประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกไปแล้วนะครับอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่
เนี่ยคืออาจจะปล่อยยังไม่ได้ล็อกไปดูราคานะตอนนั้นเป็นเป็นดู spot ด้วยส่วนหนึ่ง
ดู spot ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนยังไม่หมดก็คือเขายังเขายังจริงๆจากโทนที่ประชุมก็คือเขามองว่า เอ เอส พี ขึ้นได้อีก
อ๋อเพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกไปคือถ้ายังคิดว่าขึ้นได้อีกก็ไม่ต้องล็อกเยอะ
อืม ใช่
นะครับอ่ะแล้ว volume อะครับ ในแง่ของปริมาณหรือว่าคล้ายๆกันไหมว่าคือไตรมาสหนึ่งเหมือนกัน
ตัว volume อ่า volume ล็อกยาวมากก็สำหรับตัวถุงมือยางธรรมชาติเนี่ยล็อกไปจนถึงสิ้นปีหน้า
อืม
แล้วก็ตัวของถุงมือยางไนไตรเนี่ยล็อกไปจนถึงสิ้นเอ่อกลางปีสองสอง
โอเคเพราะฉะนั้นในแง่ของดูจากรายได้เนี่ยนะครับที่เราทำไว้เนี่ย
อืม
สองหมื่นแปดพัน อ่ะ สองหมื่นหกพัน ปีนี้ สองหมื่นแปดพัน ปีหน้าเนี่ยคือปริมาณเนี่ยอาจจะไม่ต้องกังวลมากเพราะปริมาณเนี่ยมันล็อกไปแล้วนะครับแต่ราคาเนี่ยอันนี้ล็อกไปถึงไตรมาสหนึ่งประมาณ
ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะอันนี้คือพูดถึงเอาไปทีละส่วนเลยนะอันนี้คือรายได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเจาะรายได้นิดหนึ่งที่บอกว่าล็อกไปตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีอยากให้คุณหลิงอธิบายนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานมีการพูดถึงกันมากว่าไอ้คำว่าล็อกเนี่ยนะครับเขามีการเซ็นสัญญายังไงเช่น
ใช่ อืม อืม
ถ้าคุณอยู่ๆสมมุติว่าวัคซีนมา แล้วอยู่ๆคุณมาบอกว่าเฮ้ยผมขอไม่ซื้อละนะครับผมจ่ายแค่มัดจำพอหรือว่าผมจ่ายแค่ค่าสัญญาพอแบบนี้มันเป็นความเสี่ยงของรายได้ของศรีตรังที่จะหายไปไหมครับแล้วมันมันสมมติว่ารายได้เราผมล็อกไว้แล้วเนี่ยร้อยบาทเนี่ยผมจะจ่ายคุณในไตรมาสหนึ่งปีหน้าไอ้ในสมมติไตรมาสสองปีหน้าแต่สมมติในเดือนมีนาผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมขายของไม่ออกแล้วเนี่ยไตรมาสสองผม cancel ได้ไหม
อืม ค่ะ อืม อืม อืมก็เรียกว่าจริงๆ cancel ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นลูกค้าใหม่ซึ่งเราจ่ายไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็คงไม่
อืม
cancel อยู่แล้วยังไงเราก็รับของแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าเล็กๆเจ้าเอ่อกลางๆเขาก็จะจ่าย
อ่าถูก ครับ อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เขาเอ่อต้องการจะของถุงมือที่ต้องการจะซื้อ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้น cancel ได้แต่บริษัทก็ริบมัดจำนะส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ไปหาขายที่อื่น
ก็คือเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยส่วนที่เหลือเนี่ยเขาอาจจะเอาไปขายต่อที่อื่นก็ได้ในราคาใหม่เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วมันดีจริงๆเนี่ยมันก็จะได้สองต่อแต่ว่าอันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดไปขนาดนั้นแล้วกัน
ใช่ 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 อืม
<laughs> นะครับคิดว่าโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมติว่ามันมีการ cancel order เนี่ยนะครับก็ได้มาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเรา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 ดูกันประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วในอันนี้คือฝั่งของรายได้นะครับก็คือโอเคอ่ะมันโต
ใช่ ค่ะ
สองหมื่นหกพัน สองหมื่นแปดพัน แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเรื่องของตัวความเสี่ยงอันนี้เพราะทุกอย่างทำธุรกิจมีความเสี่ยงของการที่จะบอกว่าเฮ้ยไม่
อืม
delivery แล้ว break order ไป break contract ไปแล้วจ่ายแค่มัดจำนะครับอ่ะ
อืม ได้เป็นไปได้
มาดูที่ต้นทุนบ้างนะครับเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของต้นทุนน้ำยางอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น negative เดียวที่เราเจอจากในฝั่งของ meeting เมื่อวานนะคะ เพราะว่าตัวราคา raw mat เองเนี่ยก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้น มีสองส่วนก็คือราคาน้ำยางไนไตรกับราคาน้ำยางธรรมชาติ
อืม
ไนไตรเนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะก็คือเท่าที่เขาเห็นเดือนเจ็ดเนี่ยก็คือขึ้นมาประมาณ
ครับ
เจ็ด เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ month on month
อ่า
เพราะว่าส่วนนี้จริงๆถ้าเราไปดูราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวลดลงอยู่ แต่ปรากฏว่าไนไตรที่เป็นส่วนที่มันสังเคราะห์มาจากน้ำมันเหมือนกันเนี่ยตัวนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่า
ครับ อืม มันก็ควรจะอะเพราะ demand ตัวผลิตภัณฑ์ของมันนี่แบบกระฉูดมาก
<laughs> เพราะ demand มันมาเยอะ อืม ใช่
ซึ่งไอการปรับขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month เนี่ยคุณหลิงคิดว่าสิงหากันยาเนี่ยยิงไปเลยไหม
อืม ก็เป็นไปได้ว่ามันน่าจะอยู่ในระดับ rate นี้ซึ่งเราก็เลยรวมเข้าไปในประมาณการของคิว
โอเค
สามเรียบร้อย
เรารวมแล้ว
ใช่
นะครับ
ซึ่งในส่วนนี้เองมันคิดเป็นประมาณ volume ของตัวของศรีตรังโกลฟส์เนี่ยประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย
โอเค
สามสิบสิ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นถุงมือยางเอ่อสังเคราะห์
อ่า สังเคราะห์
แต่ถ้าเกิดนั้นในแง่ของน้ำยางธรรมชาติที่เป็นถุงมือยางธรรมชาติเนี่ยสัดส่วนเขาเยอะกว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ
อ่า อืม
อันเนี้ยราคาไม่ค่อยขึ้น
โอเค
อืม
เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนยังไม่ได้ขึ้นมากแต่ สามสิบ
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month อ่ะนี่คือในแง่ของต้นทุนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเน็ตลงมาที่ตัว
ใช่ ใช่
margin เพราะว่าส่วนมาก เอส จี แอนด์ เอ พวกอะไรพวกนี้มัน tax อะไรมันมันพอสงสัยได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สรุปเลยคือถ้าดูทรงอย่างเงี้ยงบไตรมาสสามคุณหลิงบอกว่ารายได้นับในแง่ของอย่างเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาเนี่ยมันโตไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของราคาขายแต่ต้นทุนก็โตมาประมาณ
อืม ใช่เจ็ดสิบ
หกเปอร์เซ็นต์
อืม
month on month อย่างนี้กำไรมันจะเป็นยังไงครับไตรมาสสาม
ค่ะ โหอย่างนี้กำไรไตรมาสสามคือโตกระโดดมากทีเดียวจริงๆสำหรับตัวศรีตรังโกลฟส์เนี่ยเราก็คาดการณ์แบบเอ่อเรียกว่าล่วงหน้านิดนึงเดี๋ยวรอไปรายละเอียดอีกทีนึงรอราคา
อืม แต่อันนี้คือคร่าวๆนะทุนคือ
ใช่คร่าวๆยังไม่ได้แบบ
เดี๋ยวเราจะพรีวิวจริงๆเนี่ยคือประมาณเดือนตุลานะแต่ครั้งนี้พอเวลาหุ้นตัวนี้ต้องบอกว่ามันเล่นราคามันเล่นล่วงหน้าไปแล้วก็เลยทำล่วงหน้าให้เห็นว่าจากเดิมไตรมาสหนึ่งกำไรประมาณเอ้ยไตรมาสสองกำไรประมาณ
ค่ะ อืม อืม
หนึ่งพันสองร้อย อ่ะไตรมาสสามนี่มันจะประมาณไหนครับ
อืม ไตรมาสสามก็คือกระโดดเลยมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Q on Q
อืม
ก็น่าจะขึ้นหลัก สามพัน ล้านได้
อ่าสามพันล้าน
อ่า <laughs> ใช่ใช่
นะครับก็อันนี้ก็
ก็
ต้องบอกว่า
มาจากราคาล้วนๆเลย
มาจากราคาล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูประเด็นนี้นิดนึงแล้วกันนะว่านี่คือเป็นภาพรวมนะแต่ว่าความเสี่ยงของเขาพูดไปแล้วและอย่างหนึ่งคือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มรู้ละนะครับอ่ะผมแตะประเด็นนี้สุดท้ายนิดนึงครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัวนะครับเอ่อไอ้เมื่อวานเนี้ยมันมีข่าวเรื่องของภาษีเรื่องที่จะมีการเก็บแล้วอยู่ๆหุ้นของอ่าจริงๆคือเมื่อวานในส่วนหนึ่งที่ทำให้หุ้นศรีตรังโกลฟส์ซีลลิ่งเนี่ยเพราะว่าไอ้ท็อปโกลฟฮาทาริก้าทุกตัวเนี่ยมันขึ้นมา
อืม อืม หุ้นมาเล
สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย
ใช่
มาเลมันมีประเด็นอะไรไหมครับที่ทำให้ถุงมือยางมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หมดเลยเมื่อวานนี้
ค่ะก็เป็นของก่อนเมื่อวานก่อนละกันที่ลงไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อ่า อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือมีข่าวเรื่องเอ่อตัวมาเลรัฐบาลมาเลจะเก็บ windfall tax ซึ่ง windfall tax เนี่ยคือปกติรัฐบาลมาเลจะชอบเก็บกับอุตสาหกรรมที่อยู่ๆก็คือมีรายได้เกินกว่าปกติขึ้นไปเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเก็บภาษีเพื่อให้รัฐเนี่ยมีรายได้เยอะขึ้นซึ่งมีข่าวว่าตัวของอุตสาหกรรมถุงมือยางก็จะโดนเหมือนกันแต่ก็มีคนสอบถามใน
อืม อืม
meeting เหมือนกันว่าแล้ว ผู้บริหารของศรีตรังโกลฟส์เนี่ยมีความเห็นยังไงซึ่งเขาก็เหมือนพอทราบมาว่าสมาคมที่
อืม อืม
มาเลเนี่ยมีสมาคมแมกมาซึ่งเขาแบบถ้าเกิดว่าก็ออกข่าวว่าเนี่ยถ้าเกิดจะเก็บนะเดี๋ยวเขาหยุดขยายกำลังการผลิตเลยซึ่ง <laughs> เออใช่
อืม อ๋อ จบเลยนะรายได้ประเทศการจ้างงานเนี่ย คืออันนี้คือประมาณว่าเอกชน enjoy เยอะรัฐบาลก็เลยอาจจะขอแบบมีส่วนแบ่งหน่อยเพราะตอนนี้มาเลมาเลเศรษฐกิจมันก็แย่เยอะก็เลยรู้ว่าไอ้มาเลมีอุตสาหกรรมที่มันโตเนี่ยก็คือเรื่องของ
อืม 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 ถุงมือยาง
ไอ้ถุงมือยางเนี่ยก็เลยอยากจะขอเข้าไปมีส่วนแบ่งเก็บภาษีเพิ่ม
ใช่
ซึ่งจริงๆไอ้ทางผู้ประกอบการตอนนี้ bargaining power เขาสูงเขาบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยถ้าคุณเก็บนะพวกเราหยุดนะถ้าหยุดปุ๊บเนี่ยการจ้างงานรายได้ประเทศหายไปเยอะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเขาก็ข่มขู่กันอยู่แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบ้านเราโดยตรงอาจจะเกี่ยวข้องกับว่าถ้าเขาหยุดจริงๆมันดีด้วยนะ
อ่าใช่ เออ ใช่ ใช่ ใช่
ถูกไหมมันออเดอร์อาจจะ
อืม
shift มาแต่อันนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องในอนาคตนะแต่ว่านี่อธิบายให้ฟังว่าไอ้หุ้นที่มันลงเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยโอเคเรื่องวัคซีนเนี่ยจริงๆมันลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละนะแต่เมื่อวานนี้มันก็มีปัจจัยนี้เข้ามานะครับซึ่งเรามองว่าเดี๋ยวเราขอลองไปติดตามประเด็นนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเสียงของงบถามว่าบวกจริงไหมไตรมาสสามเออทำผมทำอย่างนี้งบไปพีคไตรมาสไหนเนี่ยครับ
<laughs> อืม ใช่ ค่ะได้ค่ะ พีคไตรมาสไหนณตอนนี้ที่เราทำก็คือ คิว หนึ่ง ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า
อืมแต่ว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้นเดี๋ยวเรารอดูก่อนว่า เอ เอส พี มันจะยาวไปถึงเออ
ค่อยๆดู ค่อยๆดูเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็อาจจะเล่น higher high higher high ก็เล่นพักฐานนะครับอาจจะสิบเจ็ดวันนี้ย่อลงมาเจ็ดสิบสี่แกว่งไปนิดนึงลองดูถ้าวัคซีนพัฒนาอาจจะลงไปต่ำกว่าเจ็ดสิบแล้วเดี๋ยวมันก็ดึงกลับมาเพราะตอนนี้อย่างที่คุณหลิงบอกคือโอเคอเมริกามันดีขึ้นจริงยุโรปมันดีขึ้นจริงแต่เอเชียเนี่ย
อืม เออเป็นแล้วเป็นอีก
บางประเทศเริ่มกลับมาแล้วนะครับเริ่มกลับมาเป็นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวเราลองลองเอาเดี๋ยวผมเอากลยุทธ์เข้ามาแปะแล้วกันว่าเออกรอบมันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณหลิงมากครับ
<laughs> อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพี่ปุ๊นะครับนักวิเคราะห์กลุ่มพลังงานของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีการออกบทวิเคราะห์อัปเกรดตัว พี ที จี นะครับ ซึ่งก็อย่างที่พี่ปุ๊เคยทิ้งท้ายไปในช่วงตอนประกาศผลประกอบการว่าไตรมาสสองเนี่ยมันใกล้ๆจะเฉียดเฉียด all time high ละนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยพี่ปุ๊มีมองอย่างไรนะครับอ่ะเชิญเลยครับพี่ปุ๊
ครับ ครับคือคือจริงๆเราเรา maintain outperform นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรา
อืม
upgrade คือ target price นะครับคือเรามีการปรับเพิ่มขึ้นมาจาก
ครับ
สิบแปดจุดหก บาทเนี่ยขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด บาท
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เรามีการปรับประมาณการนะครับ earning ปีนี้เนี่ยทำ
อืม
record high เลย
ครับ
นะครับ สาเหตุนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย เราเชื่อว่าและผู้บริหารเชื่อว่า marketing margin เนี่ยน่าจะ
ครับ
sustain high ได้
อืม
นะครับยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้เลย
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้วยเหตุผลที่ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันมันคงไม่ได้ สูงถึงสามสิบดีเซลอ่ะคงไม่ได้ใกล้สามสิบบาทในระยะเวลาอันสั้น
อ๋อดีเซลอ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐคงไม่เข้ามาแทรกแซง
ครับ
อะไรมาก
อืม
นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในเชิงของ พี ที จี เองเนี่ย
อืม
ก็มีการเข้าไปรุกตลาด บี ยี่สิบ แล้วก็ บี สิบ ก่อนคนอื่น
ครับ
ซึ่งตอนนี้ไอ้ บี ยี่สิบ กับ บี สิบ เนี่ย marketing margin มัน
ดี
ดีดีมากนะสาม
ใช่
สองบาทกว่ากับสามถึงสามบาทห้าสิบ
ถูกที่ถูกเวลาเลยตัวเนี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นพอ blend ออกมาปุ๊บเนี่ยพี
อืม
ที จี marketing margin เนี่ยน่าจะดีมากๆนะครับ
ครับ
โดยในส่วนของ sales volume เองเนี่ย
อืม
เขาก็ resilient กว่าคนอื่น ภาพชัดเจนเลยออกมาใน
อ่า
quarter สองเนี่ยชัดเจนมาก
ครับ
นะครับ โดย sales volume ในปีนี้เนี่ยเขาคาดว่าจะโตได้ประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ซึ่ง imply ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะโตประมาณ แปดถึงสิบสอง
ครับ
นะครับ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยในไตรมาสสองเนี่ยติดลบไปเลยแล้วไตรมาสสามอาจจะฟื้นกลับมาเนี่ยแต่ก็คงฟื้นช้ากว่า
อืม
นะครับ
อืม คือจะเห็นได้เลยเลยว่ารายได้เนี่ยทรงๆแต่กำไรเนี่ยดีขึ้นเยอะ
ใช่ ดีขึ้นเยอะ
นะครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ใช่ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่อง cost
อ่า
นะครับ ก็คือ เอส จี แอนด์ เอ per liter เนี่ย
อืม
เขา control ได้ดีมาก
เขาลดยังไงครับพี่ปุ๊
คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของกะการทำงาน
อ๋อ
นะครับ ก็ด้วยปั๊มที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม
โดยปกติกลางคืนมันก็ก็ไม่ค่อยมีคนเติมอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็ลดกะลง
ครับ
นะครับ แล้วก็ในในส่วนของ เอส จี แอนด์ เอ ค่าน้ำค่าไฟมันก็ลงตาม
อืม
นะครับ ค่าค่าคนก็หายไป
ครับ
นะครับ โดยภาพตรงนี้เนี่ย เอส จี แอนด์ เอ per liter เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเก้า บาทนะครับ
อืม
ปรับลดลงมาจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ปูถ้าผมดูแบบนี้เนี่ยคือ Marketing Margin กับ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยมันปรับนิดเดียวนี่มันไหลลง bottom line เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับตัวนี้
ใช่ เพราะว่า volume เขาเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านลิตรต่อปี
อืม
เอาแค่ สิบ ตังค์อ่ะมันก็ ห้าร้อย ล้านแล้ว
อื
นะครับนี่เราเราเราแค่ปรับ
ม
Marketing Margin เพิ่มขึ้น ห้า ตังค์เนี่ย
ครับ
นะครับ ตัว Earning มันก็ขึ้นมาประมาณสัก สองร้อย ล้านแล้ว
อืม อย่างนี้พอพอเพราะฉะนั้นเวลาเล่นตัวนี้
ครับ
Marketing Margin เป็นเป็นเป็น driver สำคัญ พี่ปุ๊ลงวิเคราะห์
ถูกครับ
Marketing Margin นิดนึงครับว่าอะไรที่มันเป็นตัวที่มันให้ส่งผลต่อทิศทาง Marketing Margin ในช่วงครึ่งปีหลังบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องสองเรื่องก็คือ
อืม
ตัว market เราเราสามารถมอนิเตอร์ได้จากหนึ่งก็คือ Marketing Margin ที่ Apple ประกาศ
ครับ
นะครับสำนักงานแผนนโยบายพลังงานประกาศ
อ๋ออ่า
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยไตรมาสสามเนี่ย
ครับ
สูงกว่าไตรมาสสองอีก
อืมงง
ไตรมาสสอง ห้าร้อยล้านเนี่ยนะครับกำไร
เซอร์ไพรส์เลยนะอันนี้
นะครับไตรมาสสามเนี่ยสูงกว่าไตรมาสสองอีก
ครับ
นะครับแล้วก็ประเด็นที่สองที่เราต้องตามเนี่ยก็คือระดับราคาน้ำมัน
อืม ครับ
นะครับซึ่งระดับราคาน้ำมันเนี่ยจะหมายถึง inventory gain loss
อ๋อ
นะครับซึ่งในไตรมาสสองเนี่ยมันเป็น inventory loss หนึ่งเดือน
อ่า
และ inventory gain สองเดือน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ในไตรมาสสามเนี่ยมันเป็น inventory gain ยาวมาตลอดแต่ว่าใน
อ่า
magnitude ที่น้อยลง
อ่า
คราวนี้มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันจะน้อยลงกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
ถ้าน้อยกว่าลงน้อยลงกว่าเดิมไม่เยอะเนี่ย earning ในไตรมาสสามเนี่ย
มีโอกาสลุ้นเลย
ลุ้นอีกอีกรอบหนึ่ง
ลุ้นเลยอ่า
นะครับแต่ว่าถ้ามันน้อยลงเยอะอ่ะโอเค earning มันก็จะปรับตัวลงแต่ว่าด้วยด้วย marketing margin Apple ที่มันเพิ่มขึ้นทั้งเบนซินและดีเซลเนี่ย
ครับ
core earning ของมันเนี่ยน่าจะยังดีอยู่มากนะครับ
อืม โอเค
นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีการปรับตัว earning ขึ้นมาเป็นเป็น
ครับ
new high ไปเลย
อืม
นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจาก analyst meeting เมื่อวานเนี่ยก็คือในเชิงของธุรกิจ
ครับ อืม
non oil ของเขาเนี่ย
อืม
น่าจะเติบโต outstanding ได้ในปีหน้านะครับคือจริงๆอ่ะภาพมันเริ่มดีขึ้นละในในในไตรมาสสองในในครึ่งปีหลังปีนี้
อืม ครับ อืม Non-oil ของเขานี่มีอะไรบ้างนะครับพี่ปุ๊
อันแรกเลยเนี่ยก็คือก็คือธุรกิจ แอล พี จี
อ่า
ธุรกิจ แอล พี จี เขาเนี่ยนะครับก็คือ แอล พี จี เติมรถยนต์เนี่ยแหละ
อ่า
ทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะไม่เห็นดีเลยแต่เอ่อเอ่อ
อ่า
พี ที จี เนี่ยใช้ strategy เดียวกันกับที่เขาขยายปั๊มน้ำมัน
อื
ก็คือไปกวาดเอาปั๊ม
ม White Gas
ใช่
อ่า แล้วเอาแบรนด์ไปแปะ
เอาแบรนด์ไปแปะ
อ่า เน้น เน้น
ใช้วิธีเดียวกันเลย
โหยตอนนั้นที่ผมเห็นหุ้นนี่ห้าบาทไปสิบกว่าเลยนะตอนนั้นนะ
ใช่ก็คืออันเนี้ยคือ stage เริ่มต้นเหมือนกับทำตอนทำกับปั๊มน้ำมัน
อ่า อ่า
นะครับ acquire ปั๊มแล้วแล้ว
ครับ
แอล พี จี ดีกว่าน้ำมันอย่างหนึ่งคือ margin มัน stable
อ๋อ
เพราะว่ารัฐบาล cap ราคาขาย
อ่า
cap ราคาในประเทศต้นราคาขายส่งเพราะฉะนั้นเนี่ย margin มันนิ่ง
อ่า อ่า ครับ
นะครับโดยภาพตรงนี้เนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว driver อีกตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ earning เนี่ยมันเป็น positive surprise ตัวที่สองคือคือร้านกาแฟ
อืม อืม อืม
ร้านกาแฟเขาเนี่ยตอนนี้หลังจากโควิดมาเนี่ย
อืม
อยู่ดีๆมาตัว volume โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เลยเพราะ
อืมคือเริ่มอร่อยขึ้น
ใช่คือคือมันอร่อยอยู่แล้วเพราะเขาไป acquire Coffee World
<laughs> อ่า ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็จะมีอยู่ในปั๊มอย่างเดียว
อืม
ตอนนี้เขาเขาใช้ LINE MAN ใช้อะไรพวกนี้ใช้ขนส่งเนี่ย
อืม อ
ในในช่วงโควิดแล้วกลายเป็นว่าคนเนี่ยพอกินแล้วเอ้ยมันอร่อยวะ
ืม อ่า
ก็เลยก็เลยก็เลยติดลมบน
อ่า มาละมาละ อ่า
volume เนี่ยพอหลังจากพ้นโควิดมาเนี่ยโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year
อืม
นะครับ แล้วก็เรื่องที่ สาม ก็คือ Palm Refinery
ครับ
นะครับ Palm Refinery เราเห็นละนะครับว่า
อ่า
earning ในครึ่งปีแรกก็ออกมาค่อนข้างโดดเด่น
อืม
นะครับครึ่งปีหลังเนี่ยเขาก็ run เต็ม
เอ้ยปีนี้กลายเป็นปีของปาล์มนะพี่ปุ๊
ก็
ดูเหมือนถูกที่ถูกเวลาหลายธุรกิจเลยนะ
ก็ถือ ถือว่าดีในไตรมาสแรก
อืม
ไตรมาสสองก็แผ่วลงมานะครับครึ่งปีหลังเนี่ย
อืม
inventory loss น่าจะไม่มีละ
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นก็กลับเข้าสู่ normalize
ครับ
นะครับก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเนี่ยด้วยด้วยสาม
อืม
marketing margin ที่ดี cost ที่ดี volume ที่โต
ครับ
แล้วก็ non oil น่าจะดีขึ้นเนี่ย
อืม อืม
คือผมเชื่อว่าถ้าปีนี้เนี่ยไม่ทำ new high ปีหน้ายังไงก็ new high
อื
นะครับก็เลยมีการปรับตัว
ม
target price ขึ้น
ครับและในเชิงของ
นะครับ
valuation พี เอส เป็นยังไงบ้างครับพี่ปุ๊ผมก็ดูมันยังเทรดอยู่ลบหนึ่งอยู่เลยนะพี่
ใช่ ตอนนี้มันยังเทรดอยู่ลบหนึ่ง เอส ดี นะครับในเชิง
อืม
พี อี เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาเขามาจาก low base ไง มันก็เลยแบบสามารถ drive ขึ้นไปได้สองเอส
อ๋อ
ดี
ไอไอตอนนั้นที่มันขึ้นไปบวกหนึ่งบวกสองนี่คือมันตอนที่พี่ปุ๊บอกที่มันขยายปั๊ม่เยอะๆใช่ไหมครับ
นะครับ ใช ขยายปั๊มเยอะๆ แล้วก็ marketing margin ปีนั้นดันดีนะครับก็ก็ก็เลยทำให้มันเทรดได้
อ๋อ อ่า
สอง เท่า พี อี จี
ครับ
ตัวเนี้ยดูเลยนะ max ที่สุดคือ สอง เท่า พี อี จี
แต่รันเวย์ยังมีอยู่พอสมควรเลยนะ
ใช่ แต่ว่ารอบเนี้ยก็เราก็มองดูว่าเอ่อ target price เราเนี่ยเอาแค่ลบ ศูนย์จุดห้า พอ
อ่า
นะครับไม่ไม่ได้เอาเยอะเลย
เนี่ยเอาแค่ตรงเนี้ยเนี่ยครึ่งทางตรงเนี้ยก็ยี่สิบเอ็ด
นะครับ ใช่ ใช่ก็ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ถ้ามันกลับไปค่า
นะครับ
average ได้เนี่ย
อืม
ก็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 จะอาจจะไปได้เยอะกว่านั้น แต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่าอ่ะทีละ
อืม ทีละ step ก่อน
step ค่อยๆไปนะครับ
อืม โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เลือก พี ที จี เป็น top pick ตัวแรกของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ สวัสดีครับ พบกับน้องไอซ์นะครับนักวิเคราะห์กลุ่มธนาคารของเรานะครับ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้เราก็แนะนำตัว Tisco ไปแล้วนะครับราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรนะครับ
ฮะ
วันนี้เราก็ต้องบอกว่าเรามาจริงๆ คือต้องบอกว่า ทิสโก้กับ เอ็ม ที ซี เนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะ
อืม
เรายังชื่นชอบอยู่นะครับ
ฮะ
แต่ว่าด้วยเนื่องจากราคาของเรียกได้ว่าเป็นเป็นคู่แข่งอีกตัวหนึ่งแล้วกัน
ครับ
อย่างตัวศรีสวัสดิ์เนี่ยมันโดน dump ลงมาแล้วมันแบบโดนกดลงมาตลาดหุ้นเด้งมันไม่เด้ง เอ็ม ที ซี มันก็เด้งแบงก์มันก็เด้งหลายตัวมันก็เด้งไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แต่ก็เข้าใจได้แหละมันก็จะมีความเรื่องของความกังวลเรื่องของคู่แข่งเรื่องของราคาเรื่องของดอกเบี้ยที่โดนกดลงมานะครับแต่ว่าเราประเมินนะครับว่าเราใส่ตรงนี้ไปให้ละ
อ่า ครับ อืม
นะครับแล้วเราก็ประเมินว่าแต่ราคาเนี้ย เสี่ยงซื้อได้
ครับ
นะครับอ่ะไอซ์สรุปเลยครับเป็นยังไงบ้าง
โอเค ก็จริงๆสวัสดิ์เมื่อวานมี analyst meeting นะครับก็จริงโทนในใน meeting ก็คือไม่ไม่บวกไม่ลบนะครับแต่ว่าอ่าสิ่งที่สิ่งที่ที่ยืนยันก็คือว่าตัว
ครับ
earning ที่ผมประเมินไว้แต่แรกเนี่ยไม่ได้มีdownside แล้วนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงในการปรับลด
อืม
earning เนี่ยทั้งของผมเองแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยผมดูของ consensus เนี่ยก็ไม่น่าจะต้องปรับลด earning กันแล้วนะครับ
คือจากเดิมไตรมาสสองประกาศออกมาเนี่ยคนกังวลว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะยังอ่อนตัวยังทรงยังแบบยังยังมีความไม่แน่นอนอยู่แต่โทนหลักๆคือ
อาจจะอาจจะ weak ลงใช่ ครับ
key takeaway อันเนี้ยคือบอกว่าเฮ้ยไม่น่าลงละ
อืมครับดังนั้นเนี่ยคือเทรนด์ของการปรับประมาณการลงของนักวิเคราะห์เนี่ยน่าจะจบแหละ
อ่ะ อืม โอเค
นะครับอันนี้ประเด็นหนึ่ง
ทำไมไม่ลงบ้างครับ
เพราะว่าครึ่งปีหลังนะครับสิ่งที่ที่
อ่ะ
เราเห็นว่าสวัสด์น่าจะโดนคือหนึ่งคือการปรับลดเพดานดอกเบี้ยของแบงก์ชาติใช่ไหมครับอันนี้
อ่าอันนี้รู้อยู่แล้ว
เราคิดว่าสวัสด์จะโดน
ครับ
ซึ่งจริงๆก็โดนแหละ
อ่า
ก็ก็ต้องปรับลงบ้างนะครับแต่ว่าสวัสด์เองเขาก็มีแผนที่จะทำอะไรมาชดเชยเหมือนกันนะครับ
อืม
มีสองเรื่องด้วยกันนะครับสำหรับเมื่อวานที่ที่พูดมาก็คือหนึ่งคือเรื่องการทำลด cost ลดต้นทุนการดำเนินงานนะครับก็น่าจะมีการ
ครับ
lean การใช้พนักงานลงนะครับแล้วก็ใช้ระบบ ไอ ที เข้ามาแทนเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะ
อืม
saving ตรงนี้ cost พนักงานเนี่ยไปได้ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ตกปีละประมาณร้อยกว่าล้าน
อืม
นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือทางผู้บริหารเองก็ไม่ได้อยู่เฉย
อืม
นะครับเขาก็หารายได้เสริม
อืม
มาเพิ่มเติมรายได้ดอกเบี้ยที่จะหายไปนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยที่เมื่อวานคุยกันนี่เป็นการรายได้จากการเป็นนายหน้าขายประกัน
ครับ ครับ
นะครับเนื่องจากเขามีสาขาอยู่ สี่พันสองร้อย สาขาเนี่ย
อืม
มันก็ครอบคลุมทั้งประเทศเหมือนกันก็
อ๋อ
มีก็เป็นนำประกันภัยของ
อ่า
หลายๆเจ้ามานะครับผมก็อาจอาจจะเอ่ยนามไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีหลายเจ้าเข้ามา
อืม ครับ
ให้ให้ขายเหมือนกันโมเดลคล้ายๆแบงก์
อืม
ก็คือมาสาขาแบงก์นอกจากมาเปิด
อืม
สมุดเงินฝากแล้วก็ให้พนักงานเคาน์เตอร์เนี่ยช่วยขายประกันด้วยอันนี้ก็เหมือนกันได้รายได้ตกมานี่ก็ไม่น้อยนะครับตก
ครับ
so far ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยตกไตรมาสละร้อยล้าน
โอ้โฮแล้วพวกนี้มันไหลเลยนะ
นะครับ ครับแล้วมันลงลงลงกำไรเลยเพราะว่าเขาได้เป็นค่าคอมมิชชั่นมาแล้วนะครับอันนี้ก็ตกปีละ
มันไหลลดกำไร ใช่ ใช่
สามถึงสี่ร้อย ล้านนะครับ
อืม
บวกกับ cost saving ฝั่งพนักงานอีกร้อยกว่าล้านรวมกันก็คือเกือบเกือบห้าร้อย
อืม
นะครับผมลองมาตีดูฝั่งรายได้ดอกเบี้ยที่จะหายไปครับ
อืม
ก็ประมาณห้าร้อยเหมือนกัน
อา
นะครับดังนั้นก็คือเขาก็มีรายได้อื่นๆมาชดเชยส่วนของรายได้ตรงนี้ที่จะหายไปเหมือนกันนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ยในมุมมองผมคิดว่ากำไรน่าจะฟื้นตัวได้จากครึ่งปีแรก
อืม
นะครับแล้วก็ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาสสองนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ผมอัปเกรดขึ้นมาเป็นเป็น
อืม ครับ
outperform จากเดิมที่เป็นที่เป็น neutral นะครับ
อา
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง valuation ครับ
อืม
ที่เมื่อกี้พี่บอมเกริ่นไปแล้วว่าตัวนี้ underperform เยอะมากนะครับ
โอ้โฮผมเห็นมันติด ติดเตี้ยดินเลยเนี่ยครับ
ฮะ อ่าก็สองเดือนที่ผ่านมาไป track เนี่ยราคาหุ้นสวัสดิ์เนี่ยลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ SET Index เราลงนิดหน่อย สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวคู่คู่เทียบอย่าง เอ็ม ที ซี เนี่ยลงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
นะครับก็อันนี้ก็ underperform กลุ่มแล้วก็ตลาดพอสมควร
อืม
นะครับคิดว่าตรงนี้ก็ reflect ปัจจัยความกังวลเรื่องดอกเบี้ยที่ลดลงไปแล้ว
อืม
นะครับการแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้นไปแล้วนะครับส่วนถ้าดู band เนี่ยในในชาร์ตเนี่ยนะครับตัวฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งอันนี้เป็น
อ่าดู P book
price to book ก็เกือบจะต่ำสุดในรอบหกปีนะครับก็ถ้าเทรดอยู่ตาม stat เนี่ยก็คือประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เอส ดี ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับก็คืออยู่
โอ้โฮสิสวัสดิ์นี่เคยขึ้นไปเล่นแบบ
สองจุดห้าเท่า
เจ็ดแปด
ใช่
book เลยเหรอครับ
ใช่ครับนะ
ตอนนี้เหลือหนึ่ง book
ตอนนี้เหลือประมาณสักสองอ่ะ
หนึ่งจุดห้า เออ
สองเท่า
เอ็มที ซี เท่าไหร่ครับ
เอ็ม ที ซี ประมาณสี่ครับ
อืมอันนี้มันเกือบเกือบสองหนึ่งกว่าๆเกือบเกือบสอง
ใช่ครับ
อืมโอเค
อืม
แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่ายังเทียบกันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจะมีเรื่อง margin เรื่อง อาร์ โอ อี อะไรกันด้วย แต่ว่าอันนี้
ครับ
blend มาให้แล้ว แล้วไอก็ใส่เรื่องของปัจจัยเรื่องของต้นทุนไอ้เรื่องของดอกเบี้ยที่ลดลงไปแล้วด้วยเนี่ยเราก็มองประเมินว่ามันก็ไม่น่าอยู่ต่ำระดับต่ำสุดในรอบหกปีนะ
อืมใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับอ่ะ
แล้วก็ปีนี้จริงๆ ปรับ earning แล้วดูแล้วเนี่ยยังมี growth นะทั้งปีนะครับ
อืม ครับ
น่าจะโตได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วปีหน้าก็โตประมาณ
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
เฉลี่ย สาม ปีผมมองโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในนั้นก็
อืม
ยังเติบโตได้อยู่ อาจจะไม่ได้ไม่ได้แรงเท่าเดิม
อืม
นะครับ แต่ก็ยังเห็นการเติบโตของตัวกำไรอยู่
ครับ โอเค
นะครับ
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ